อ้นี่ครับ
สมบัติอุ๋ยวะ
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ พุ่นเขามี
ป๊า
โอ้พุ่นเขามีนะแสนสาวพุ่น
ด โอ้ยเก็บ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 
เหลืองพุ่น ครับครับ
มวน
โอ้ โอ
ป๊า
้
ด ป๊าดมีแต่ดอกใหญ่ๆโอ้
โอ้
เจอแต่ละกลุ่มอู้
โห โอ้ย
อะไรจะสวยขนาดนี้
กี่ดอกล่ำเหลือ
นี่แหละตอนนี้เห็นนี่ เก็บลูก โอ้ย
อันนี้หมอนนะเก็บเห็ด
โอ้ยมวนเก็บเพชรมวนหลายเสียงหายหมดละ โอ้ยจับมึง
สบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับ นี่จะปลาเข้าป่าเข้าดอยเห็ดผึ้งอยู่เนาะ
จ้าตามเห็ดผึ่งตอนนะจ๊ะเนาะ
ครับผม เห็ดผึ้งเห็ดละโงกครับ
จ้าไปถึงไปชมนังสาวในบาไส้จ้า
ครับผม ครับนี่ไปเอาไปเข้าไปป่าทางไหนได้ครับเนาะ นี่ปะคำที่13ครับเดือนพฤศจิกายน ปี68ครับผม เริ่มกันจะมาเห็ดผึ้งก็ครับเนาะเห็ดผึ้งเห็ดละโงกครับ
วันนี้ก็ดอกใหญ่วะ
จุ่มๆเนาะ ครับ พุ่นหำดอก พุ่นพุ่น โอ้บานหมด
ข้างหลังอีก
เห็ดมันออกวันสองวันแล้วเนาะ
จ้า
ก็เริ่มบานแล้วครับ
เริ่มบ้านแล้ว
เดี๋ยวไหม
ได้อยู่
นี่เนาะ
ข้างบนอีกนะ นู่น อู้อันนี้จุ่มเพิ่น
ครับ
ออกตัวเนาะ
นี่ครับ
อันนี้โมใหญ่เนาะ
เหมือน หมดแล้วเนาะ
หมดละ
ครับ เข้าขาขน
เห็ดผึ้งเขาก็เริ่มเถาไปละ เริ่มบาน ออกห้าหมด
โอ้ ออกหาหมดเนาะ
เฮ้ยเป็นบ้าน เอามองสิเนี่ย มาไทยเอ้ย เสียดายค่ะแต่เนี่ย
โอ้
นี่ เป็นล่ามาเลย
เป็นน้ำหมดเนาะ
เอาไปเอาของไหน จ้าแต่เสียดายค่ะเนี่ยจ้ะเนี่ย ไม่ได้เลย
น้ำหมด
ใครให้ เห็ดที่เราตามหากัน ออกปุ๊บก็ลาขึ้นเลยฝนซึ่งหลายเนาะ
ครับ
ได้ก็เก็บเอาที่อันเอาได้เนาะ
ครับ
ที่แต่เห็ดผึ้งเขาเลย
ออกหา
ดอกงามเลย กว่าสิพบพ่อจีเนาะ
ครับ
นี่ดีละแต่ว่าเพิ่นออกบริเวณเดียวกันเนาะ
ครับ
บานแล้วเนาะ
ครับ
วันเดียวกับบ้านแล้วเห็ดทั้ง โอ้โอ้ คุณเขา ดีนะบ้านงามเนาะ
ครับ นะ
หมดกระครบ หาเห็ดผึ้งจะแม่น
มดแดง
ได้ดุดเนาะ มีอยู่ จุ่มเพิ่น โอ้คิดไปเก็บมาเอาดอกไม้ก็มีบัดนี้ นึกว่าแต่เพิ่นสิบ้านหมดแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ย
ดอกเป็นน้อยเนาะ
จ้ะเฮ้ยอันนี้ว่ามีหมู่บ่
ดอกใหญ่ขนาด ดอกเดียวนะ
เผาหมด
มันได้อยู่
นี่ได้อยู่
สองดอก
โอ้ยเละ
อันนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ ได้ สองดอก ค่ะเน่าแท้น่ะ ปาด อ่อนแต่หยังเนาะเฮ็ดผงสาดเพิ่นนี่ ดอกอ้วนดอกใหญ่
กี่ดอก
คือดอก และ
โอ้
เกือบเหยียบ
ครับ
มันคืออะไรเนี่ย
ครับ เกือบตาเหมาะเนาะ ตุ๊กครับ
เห็ดผึ้งสาดก็มี ตรงนี้ก็มีดิ
สักก็มี นี่นะ
โอ้โห
นั่นแหละ
ไหน
เดี๋ยว
หามันดีๆได้เลย
นี่มันกันเนาะ มันสัตว์นะ
ฮะ
มันสัตว์ บ่แซ่เก็บบ่เอ้า
จ้ะเก็บมาเลย อยู่บ่ถึง
ปืน
โอ๊ยมันหก อุ้ยเหีย ขาดหัว ดอกหน่อย
ไหนเนาะ
หมดเจาะ เอาอยู่
ดอกงาม
พุ่นนะลงไปพุ่นบ่ใช่ มามามา เหมือนแมวมาเห็น นี่ โอ้ เห็ดผึ้งข้าวทั้งนั้นเลยจ้า ปลานี่เห็ดผึ้งเขาออกหลายเนาะ
ครับ ได้เนาะ
ฟาด
โอ้
โอ้ปิดคอเลย
โอ้นี่เร็วนะ
โอ้ยอันนี้เฒ่าแล้วเนาะ
เข้าแล้วเนาะ
ตอนนี้ยังได้อยู่จ้ะ
ดุม โอ้
โอ้ยปิดคอ
ท่านประทานทุกคนบ่
กอเป็นกอเลย
เลยครับ
หลายมือแล้วเพิ่นกลับบ้านแล้วจ้ะโอ้ย
โอ ดู
หมู
ครับ
ยุ้มเอาไปกอไปกอดอกนี้บ่ได้แล้วจ้ะ
ไงเอามันเน่าออกมาเนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งสาดก็เพราะเห็ดผึ้งสาด
ครับ
โอ้ยยังไงนี่โอ้ดอกบานเหลืองขาวงามเนี่ย
โอ้ ได้
จ้า
นี่ครับ
<laughs> มึงหยังนี่ปาด
อู้ ปะโถนี่ครับ
นี่ อุ้ย อันออกอ้อมต้นบกบกอยู่จ้ะบัดนี้อุ้ยใครว่าต้นบกบกเฮ็ดบ่ออกเนี่ย
ปุ่นครับ ครับปุ่นครับปุ่น นี่ครับ
มึงดอกนี่ได้บ่
ได้ป่ะออกลาก็มีเนาะ
อย่าลืมเด้อจ้ะ ต้นบกบกก็เฮ็ดออกดีขนาด มันออกอ้อมต้นบกบกเลย
ครับ
เก็บเห็ดม่วนคัก ได้หมดทุกดอก
ครับ
รอบสุดท้ายเก็บเอาไปเมื่อแกงบ้านเฮาอีสานเนาะ
ครับหนาวมันร้อนเนาะ
<laughs> สดน้ำมันอ่อน
<laughs> หน้าหนาว
อันนั้นมีแต่ดอกบ่ใช่เก็บมาให้แหน่
เอาก่อนเนาะนี่กันเดี๋ยวไปใส่ไป โอ้โหน่าเสียดายเนาะ
ปลา ได้อยู่มึงก่อน
ได้ก่อน เอาหาก่อน
เอา ดอกบ้านๆน่ะเอาไปเมื่อฝากผู้เฒ่า แกงสู่กันกิน
ได้ก่อน
นี่บ่ได้ล่ะ
ได้แล้วเนาะ
มันขึ้นล่าแล้วจ้ะ
ดอกเดียว แปดเนาะ ครับ
เป็นบ่ได้ โอ้ยขา เปิดพอตัวเห็นเป็นแผ่นอยู่อ่ะ <laughs> คือม่วนแต่ละบัดนี้ อ่ะ
โอ้นี่ครับ
โซปนอุ้ยวะ
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ ปุ่นก็มี
ปา
โอ้ปุ่นก็มีนะแสนปุ่น
ด โอ้ย
เหลืองปุ่น
เก็บ
ครับครับ
วัน
โอ้ โอ
ปา
้
ด ปาดมีแต่ดอกใหญ่ๆโอ้
โอ
ย้
โอ้ ครับ
โอ้ย
เป็นกอเป็นกอ ครับ
นี่จ้ะโอ้ย จะอ่อนค่ะดิ กอไปกอ
เดี๋ยวนะจะใช้ตั้งรักก่อน
ไปขอตั้งหลัก ดีตัวบ่ขึ้นล่าเนาะ
ครับ
โอ้ได้ทุกดอก
สีมันชื่นเนาะมันออกหาครับ ค่อยๆ
ข้างหลังก็มีนะ
ครับ
นี่ที่ออกลาแล้ว
ก็
มันบ่ใช่ดอกนึงนะ อันนี้เขา ออกลา
แล้วเขาพูดนี่บ้างนะ เป็นโอ้โห
มาทางนี้เป็นเฮ็ดเหมือนเขาขาขนเนาะ
ครับ
จีหน่อยคนเนี่ยพอสีคอหมดละ มดแดงก็คือหลายค่ะแท้
ครับ ไปผ่านได้อยู่เนาะ
จ้ะ งามเลย ว้า เจอแต่ละกลุ่ม
โอ้ย
อะไรจะสวยขนาดนี้
กี่ดอกล่ำเหลือ 5 ดอก
โอ้
หกเหรอ ดอกน้อยนะ
ดอกนี้ไปแล้ว สองดอก
เสียงเสียง
แต่ดอกบานนะ ถ้าหาเห็ดผึ่งย่างๆเขาหกเลยอุ้ยบกบกหน่วยใหญ่เด้
โอ้เนี่ย
อุ้ย ปุบอับปับอยู่ นี่ยังเดินเขามาพาบ่ เฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดก่อน
เฮ็ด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 เอาให้ก่อนให้ก่อน
บักบกหน่วยใหญ่แต่โอ้ อันนี้เน่า
ครับ ดีทุกดอกเนาะ
จ้า สองเบาก็หุ้ยหุ้ยหุ้ย ใจบ่ดี เน่าแล้ววะ แต่เยอะ
จีน้อย โอ้ย
เฮ็ดของชาติ
โอ้พุ่นพุ่น
เต็มเลยโอ้
โอ้พุ่นหำพุ่นหำ
เอาไป
เก็บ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 
ไปจากเต้นได้วันนี้
ครับ
ได้ละ
พุ่นพุ่นครับเฮ้ย
ไหน
เอามันเนอะ
ไป เนี่ยมาเห็นแต่ว่าเป็นเพียงสลัดไปเลย้
โอ ดู โอ้ เดี๋ยวจุ่มกันเดี๋ยวว่าใช้ขอทาลบเนาะ
จ้ะ
โอ้เนี่ย ครับ
นี่แหละตอนนี้เห็นนี่ เก็บลูกกันเนาะ
ครับ
ตา
เดี๋ยวครับ
ดงเฮ็ดผงสาดเบิดเลย เตรียมตาได้ใส่ถุงแถ มือนี้เปลี่ยนกระตาว่าใหญ่ๆกว่าเก่าอะดิ
ครับ
สะพาย
เนี่ยสองดอก
พูนข้างหลังอีกบ่อึด หามันก่อน จะลืมใหม่
โอ้เป็นจุ้มเป็นจุ้มนะเนี่ย จีเหมาะๆเลยนี่คุณหามคุณโอ้ ครับ
นี่จ้ะ
ครับ
แสบไปกันเด้อจ้ะเฮ็ดนี่
ครับ
แกงกรอบๆดี อุ้ย
นะ ครับ ค่อยค่อยถอย ครับสีมัน
โอ้ยจีหน่อย
ครับ
แต่สิฟอแล้วเนาะ
พุ่น โอ้พุ่นก็มีพุ่น เอาไปก่อนไปก่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยว หน่อยใช่ไหม เสียงดังนี่ก็จะใบใหม่เริ่มฟูแล้ว
ครับ แดดมันออกแล้วเนาะ
หนักเลยเด้บ่ใช่
มีถุงอยู่มีถุงอยู่
โอ้คุณ
กันตัวนี้กันเนาะ
ทีนี้เก็บบ่ทันหมดอยู่
ครับ โอ้นี่ครับ
ป้าหมูเดียวนะ เป็น20ถึงว่าฮะ
พุ่นแต่มันเนาะ
โอ้ยเบิ่งจ้ะ
โอ้
เอาไว้มื้ออื่นดีบ่นี่ สิฟอบ่มึง
มันพอเนาะ ครับครับ
เอาไว้แล้วเพิ่นก็เหี่ยวแล้วจ้ะ
นี่ครับ
โอ้ยสิบ่จังได๋
อืม ครับ
นี่อีกจ้ะ
ครับ
เห็นบ่ฟอ โอ้ยน้อง
อืม
โอ้ย
อันนี้หมอนนะเก็บเห็ดเนาะ
จ้ะมามามา มาพี่
พุ่นโอ้ย เปิบตะปับ
ว้า
โอ้
นะ
ครับโอ้
ยังไงนี่ เดี๋ยวเอาแต่ดอกแข็งๆพุ่นเนาะ
ครับเสียดายเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้ได้ก็
สองดอกได้
ครับ
เอาให้มันก็ได้
อืม โอ้
เป็นกอเลย
ขอเลย โอ้สงสารก็ด้วย
เอาไปเป็นศาสตร์กัน
อืม
โอ้ย
กูของกูเลยเนาะ สองดอกครับ
เก็บเพชรให้หมดเด้อบ่าวภูมิแต่มันสิบ้านก่อนเด้เนี่ย สิหมดแล้ว ออกไวไปไวเข้มไวแฮง
ครับเห็ดผึ้งนี่
เฮ็ดผึ่งเนี่ย
จะบานเร็วเนาะ
ค่ะ
โอ้เขาต้องหน้ากันนะ
อุ้ย
เน่าหมด เน่าหมดตุ มันได้เนาะ
โอ้ย มา
ครับ จะได้ออกหาไปจะนักเน่าไปจะหลายเนาะ
จ้าอู้ไปก่อเนาะ
ครับ
สีแค่นี้น่ะ
ครับ
เฮ็ดผึ่งเขาขาใหญ่บ่นี่ถ้าเฮ็ดผึ่งนี่ออกแล้วเฮ็ดผึ่งเขาขาใหญ่สิมาจ้ะที่แซ่บๆมันเนาะโอ้ยม่วนเก็บเฮ็ดม่วนหลายเสียงหายหมดละ โอ้ยจับมึง
แต่ว่า วันก่อนน้ำห้าจังสันเนี่ยตื่นเต้นเนาะ
โอ้ ย โอ้ยขาบักใหญ่เนาะโอ้ย
บอกกันนะ
กำลังได้แดด มัน วินแดด
ครับ
โอ้ย ปาด
คือแล้วแต่
ยางคือ โอ้ยบ่ได้แล้วบ่ใช่
นี่ไปกันนะ
งามคักดุดเขาไปเก็บหยาก
ครับ
นี่เฮ็ดผึ้งเขาจ้ะ เก็บผึ้งข้าว ปาดจ้ะมึง นี่ดอกหน่อยเพิ่น สีแนมยากยากสีเดียวกับใบตอง
ครับ
จ้ะ เสือเพิ่นเดินเต็มเลย ได้ดอกเดียวเนาะมองก่อนได้บ่ โอ้อันนี้เป็นลาเนาะจ้ะเนาะ
โอเค ครับ มาปลา
ว้าว เฮ็ดดอกหน่อยคักเนาะ
ครับ
เกือบแม่นเถา อันนี้ตอนนี้เก็บมา คือเพิ่นล่มไหม เอาตาเขามานำเบาใส่ <laughs> โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวนะเก็บนี่ก่อน โอ้เขาก็มี มันดอกงามเนี่ย ดอกแข็งดิ กว่าที่ตามหาเธอเจอนี่ไม่ได้แล้วออกลาแล้ว
นี่ก็ ลา เฮ้ยพุ่น
ไหน ขาขึ้นล่าขึ้นมาสูงเนาะ
ครับ
จะงามเนาะ
เดี๋ยวลองสเน็ตแต่กันนี่โอ้ ขึ้นไปอยู่
บานอย่างนี้แกงได้
ครับ
แกงด่วน
คุณดูอันนี้
พี่น้องเลย เป็นกอเป็นเหงาอยู่
ครับ
กอนี้สุดยอด ไหนไหน ไปรอเห็ดผึ่งตานี่ซาใจแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> นี่แต่เห็ดผึ่งเขากันหลายจ้ะนี่
อยู่ที่บ้านกับบ้านมูดีก็จีก็จีเนาะ
จ้ะ สองบ่าวก็เต็ม
ครับ
เมื่อยล่ะเพิ่นว่าเก็บเอาจนเมื่อย โอ้ยเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งเขา
มีปลาโคนเลยเนี่ย
ดู เห็ดมันยังอยู่ข้างล่าง ออกล่าก็มีมาจ้ะเนาะ
ครับ
แต่มันเอาบ่ได้ ตัวนี้บ่ได้ ลม
ความหมานของเขาครับวันนี้เนาะโอ้
ตาใหญ่เลยเนาะ
ได้ตาใหญ่อยู่ครับเนาะ
ตอนนี้บ่มีตาพายสิยืมของสองบ่าวแล้วจ้ะเนาะมาหิว
ครับผม ครับผม
บ่าวใส่สามันใหญ่มันใส่บ่ได้นะจ๊ะเฮ็ดมันสิทับกันมันสิติดเฮาต้องเอาแบบประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับมันใหญ่แล้วมันทับกันมันแน่นเนาะ
ใหญ่ลำมันทับแล้วมันไปแกะออกมันจะดอกที่มันบานมันสิซ้ำเนาะจ้ะ
ครับผม
บาดมื้อนี้
ครับ
หมานแห้งแล้วจ้ะ
โอ้ ครับ
หมานจนเมื่อย
วันนี้หมานเฮ็ด
แต่ว่าเฮ็ดเราโง่บ่เห็นเนาะโซนนี้เนาะเพราะว่า
ตอง ครับ
เฮาบ่ทันได้ไปโซนผุ่นเนาะจ้ะเฮามาโซนนี้แล้วบัดนี้มันมีแต่เห็ดผึ่งอยู่
ครับ ครับจะหันรู้จะหันดองเนาะละงก
จ้ะ
ครับอยู่ตรงหลุมเนาะ
ได้ดอกนึงอยู่เนาะเห็นดอกบานเพิ่นน่ะกับมัน
ครับ มันจะได้เฮ็ดพึ่ง
เห็ดผึ่งเขาหาคนแต่มาเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ
ขาขนเนาะ ครับ พึ่งศาสตร์ก็ได้อยู่เนาะ
เมื่อวานบ่ได้เข้าโซนนี้
พึ่งศาสตร์ก็ได้หลายอยู่ครับ
จ้ะ
ครับผม
ผึ่งสาดกับอู้เนาะ
ครับผม
จ้าไปเราก็จะเมื่อกันแล้วเนาะ
ครับผม
มื้ออื่นรุ่นต่อมาแต่เช้าจ้ะ
ครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องพี่บ้านก่อนครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยนั่นนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับทุกการรับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า